สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วกับแกะเปลือกมาเล่ากับเรื่องที่ไม่น่าเล่าแต่อยากให้ผู้คนรับฟังนะครับ วันนี้เราก็จะมาย้อนรอยมหันตภัยนิวเคลียร์ระเบิดที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งกันเลยนะครับ ไปรับชมและรับฟังกันเลย ในวันที่ 26 เมษายน 2529 โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลเกิดการระเบิดขึ้น ถือได้ว่าเป็นอุบัติภัยของโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ คือความรุนแรงระดับ 7 ซึ่งเป็นความรุนแรงระดับสูงสุด โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลตั้งอยู่ในเมืองพิเพียตภายใต้การปกครองของประเทศสหภาพโซเวียต ซึ่งปัจจุบันก็คือที่ตั้งของประเทศยูเครน ปัจจุบันได้เปลี่ยนสภาพจากเมืองร้าง เป็นเมืองท่องเที่ยวชื่อดังที่ไม่มีใครกล้าการันตีได้ว่า เมื่อกลับออกมาแล้วจะได้รับผลกระทบจากสารกัมมันตรังสีหรือไม่นั่นเอง เมื่อวันที่ 26 เมษายน 2529 เป็นอีกวันแสนเศร้าที่โลกจะต้องจดจำ เพราะวันนี้เมื่อ 34 ปีที่แล้ว โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลเกิดการระเบิดขึ้นนั่นเอง และถือว่าเป็นอุบัติภัยจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ และเป็นอุบัติเหตุที่ร้ายแรงที่สุดในรอบ 56 ปี ตั้งแต่มีการก่อตั้งโรงไฟฟ้าขึ้นมาในโลกนี้นั่นเองครับ เหตุการณ์ระเบิดครั้งนั้นเกิดจากเตาปฏิกรณ์1ใน 4 ของเตาโรงไฟฟ้า เกิดไฟไหม้นานถึง 9 วัน หลังทดลองเดินเครื่อง มีผู้เสียชีวิตทันที 47 ราย พื้นที่ในรัศมี 30 กิโลเมตร รอบโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลถูกประกาศเป็นเขตอันตราย และต่อมาเพียง 1 ปี มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้เพิ่มขึ้นเป็น 4,000 คนเลยล่ะครับ ความน่ากลัวเกิดขึ้นหลังจากนั้น เพราะการระเบิดได้ปลดปล่อยสารกัมมันตรังสีมากกว่าระเบิดปรมาณูที่สหรัฐถล่มเมืองฮิโรชิมาและนาซากิในสงครามโลกครั้งที่ 2 ถึง100 เท่า ราว 6 ตัน ไม่นับรวมคนนับพันที่เป็นมะเร็งและเสียชีวิตอีกหลายปีต่อมา การระเบิดครั้งนั้นทำให้เกิดการรั่วไหลของสารซีเนียม 137 ได้ตกค้างอยู่ในระบบนิเวศ มีรายงานว่าในรัศมี 30 กิโลเมตร ซึ่งมีประชาชนอาศัยอยู่ราว 5-8 ล้านคน กลายเป็นเขตปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสีเข้มข้น และแพร่กระจายไปอีก 14 ประเทศแถบยุโรปไกลถึงออสเตรีย สวีเดน ฟินแลนด์ นอร์เวย์ ซึ่งมีการตรวจพบสารปนเปื้อนทั้งในพืชพันธุ์ธรรมชาติ ในเนื้อสัตว์และนมวัว ในช่วง 3-5 ปีแรกนั้น การระเบิดพบว่ามีผู้ป่วยเป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์เนื่องจากได้รับสารปนเปื้อนไอโอดีน 131 ที่แฝงมากับนมวัวจากวัวที่เดินกินหญ้าปนเปื้อนสารดังกล่าวในปีพ.ศ. 2535 เด็กๆในยูเครนป่วยเป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์เพิ่มขึ้นถึง 7 เท่า มีรายงานว่าแม้เหตุการณ์จะผ่านมานานร่วม 30 ปีแล้ว แต่กัมมันตภาพรังสีของซีเนียม 137 ยังคงตกค้างอยู่ในปริมาณเกือบจะเท่าเดิม และนั่นก็ได้หักล้างความรู้เดิมที่ระบุว่าครึ่งชีวิตของมันเท่ากับ 30 ปี แต่ความจริงแล้วเมื่อมันถูกปล่อยไปอยู่สภาพแวดล้อม ครึ่งชีวิตของมันกลับยาวนานถึง 180-320 ปีเลยทีเดียว สถาบันวิทยาศาสตร์แห่งรัสเซียรายงานว่านับถึงปี 2553 มีคนอย่างน้อย 140,000 รายในยูเครนและเบลารุส รวมทั้งอีก 60,000 รายในรัสเซียเสียชีวิตจากโรคที่เป็นผลพวงจากการได้รับสารปนเปื้อนจากการระเบิดครั้งนี้ และกรีนพืช องค์กรเคลื่อนไหวเพื่อสิ่งแวดล้อมเคยออกมาแสดงความคิดเห็นเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2553 ว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตจริงจากเหตุการณ์ดังกล่าวที่คนทั่วโลกรับรู้นั้นอาจต่ำกว่าความเป็นจริง เพราะผลกระทบต่อสุขภาพและชีวิตเนื่องจากการปนเปื้อนจากสารซีเนียม 137 นั้นยังตกค้างในสิ่งแวดล้อมไปอีก 100 ปีเลยทีเดียวล่ะครับ เหตุการณ์ระเบิดของโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลเกือบจะถูกลืมเลือนไปหมดแล้ว แต่คนรุ่นใหม่ได้รู้จักกันอีกครั้งเมื่อเดือนมีนาคม พ.ศ. 2554 เมื่อเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่และคลื่นสึนามิถล่มญี่ปุ่นส่งผลให้เตาปฏิกรณ์ในโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกิชิมะได้รับความเสียหายและมีสารกัมมันตรังสีรั่วไหลออกมา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นนะครับ แม้ว่าความร้ายแรงและความเข้มข้นของสารซีเนียม 137 ที่ปล่อยออกมานั้นจะรุนแรงน้อยกว่าเหตุการณ์ของเชอร์โนบิล อันเนื่องจากโรงไฟฟ้าที่ตั้งอยู่ชายฝั่งมีกระแสน้ำช่วยพัดไปละลายในมหาสมุทรแปซิฟิกอันกว้างใหญ่ทำให้สารเจือจางลงไปมากกว่า แต่ยังต้องมีการติดตามและศึกษาเพื่อให้แน่ใจว่ามันรุนแรงน้อยกว่าจริงหรือไม่ เพราะบทเรียนจากเชอร์โนบิลเห็นได้ชัดเจนว่าผลกระทบจากกัมมันตภาพรังสีไม่ได้ยุติลงหลังจากเหตุการณ์ระเบิดสงบแต่อย่างใดเลย ปัจจุบันเชอร์โนบิลได้เปลี่ยนแปลงสภาพจากเมืองร้างเป็นเมืองท่องเที่ยวชื่อดังสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ เพราะชาวยูเครนเองรู้ซึ้งกับความเจ็บปวดของสถานที่นี้เป็นอย่างดี ทว่าก็ไม่มีใครการันตีได้ว่าเมื่อเข้าไปแล้ว แล้วกลับออกมานั้นจากเขตเชอร์โนบิลจะได้รับผลกระทบจากสารกัมมันตรังสีกลับไปด้วยหรือไม่นั่นเองครับ และก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการย้อนรอยเหตุการณ์ระเบิดของเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ในเชอร์โนบิลสรุปมาแบบย่อๆให้เพื่อนๆได้รับรู้และรับฟังกันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากฟังแบบละเอียดเลยก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับสำหรับวันนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และก็แลกเปลี่ยนคอมเมนต์ไว้พูดคุยกันได้นะครับ สวัสดีครับ เจอกันในคลิปหน้า